กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง ลูกชื่อกลมิตรปิยพรชูไทยอายุยี่สิบแปดปี ตัวแทนอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนจากกระเบียงสองวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ
สาธุ
ลูกมาวัดพระธรรมกายครั้งแรก ตอนโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน รุ่นหนึ่งแสนคน
สา
โอ้สาธุนี่มาสองครั้งแล้วเนาะ
ธุ ครับ
การมาบวชในครั้งนั้นคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เพราะนอกจากจะได้มาบวชเพื่อทดแทนคุณ บิดามารดาแล้ว ยังได้สั่งสมบุญเพื่อตัวเอง แถมได้ธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอีกด้วย แต่ก่อนลูกจะเป็นคนเลือดร้อน ทำอะไรตามอารมณ์ไม่ค่อยจะยั้งคิด ชอบบี้มดตบยุง แถมยังดื่มเหล้าเข้าสังคมตามเพื่อน
โอ้
อืม นี่เจ้าเพราะไม่ได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่อง ราวความจริงของชีวิตนี่นะจ๊ะล้อบกรรมมานะกฎแห่งกรรมเนี่ย เห็นก็ทำไงก็ทำกันตามไปอย่างนั้นเองนะ เคยดื่มจนเมาไม่ได้สติ ครูผู้ใหญ่ยังนึกไม่ออกมันน่าปลื้มตรงไหนเนอะ นี่นะ <laughs> เมาไม่ได้สติ <laughs> แล้วก็ทำอะไรผิดพลาดหลายอย่าง แต่ว่านั่นคืออดีตที่ลูกดีดทิ้งไปแล้วเจ้าค่ะ
สา
อืม
ธุ
เพราะว่าตั้งแต่มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนออ่อน ลูกก็ได้รู้ว่าเราเกิดมาทำไม แล้วเราเกิดมาทำไมล่ะจ๊ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
พระนิพพานอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ภายในตัวของเราครับ
เริ่มต้นที่
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วมือครับ
ด้วยวิธีการ
ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆครับ
ใครบ้างที่ทำไม่ได้จ๊ะ
คนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทำครับ
คนดีๆอย่างพวกเรานี่ทำกันได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ครับ
ถ้า
ได้ทำ
ทำไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ทำครับ
จะตรงนี้ต้องศึกษาไว้ดีเลยจ้ะไม่งั้นเราเกิดมาแล้วตายฟรีนะ แต่ว่าเราเกิดมาทำไม แต่ฟังคำสอนจากหลวงพ่อและพระอาจารย์ ทำให้โลกกลายเป็นคนใหม่ โลกใจเย็นขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะคิดอย่างมีสติก่อนทุกครั้งเลย เดี๋ยวนี้ยุงสักตัวก็ไม่กล้าตบ เพราะกลัวบาป
สา
อืมดีมากเลยลูก อีกหน่อยนี่เราจะได้ ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวเรื่องสัตว์เดรัจฉานซึ่งเป็นหนึ่งใน อบายภูมินี่นะจ๊ะ ไม่ว่าสัตว์ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย ซึ่งเราขาดแคลนความรู้ตรงนี้เนี่ยอันตรายจ้ะ เราเห็นกายหยาบภายนอกเป็นอย่างนั้นนี่นะ นี่เนาะ แต่กายละเอียดภายในนี่ ตรงนี้จ้ะ ที่เราไม่มีความรู้นะ ขาดแคลนความรู้ แล้วก็ไม่รู้ไม่ได้มันอันตราย เพราะว่ามีภพภูมิรองรับอยู่ นี่ กายละเอียดนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวถึงตอนนั้นเราจะได้ศึกษากันนะ และลูกก็ไปดื่มเหล้าอีกแล้ว
สา
สาธุจะเพราะกลัวตกนรกขุมห้า เมื่อจิตใจดีขึ้น ครอบครัวลูกก็อบอุ่นขึ้น เห็นไหมจ๊ะ เราสร้างครอบครัวอบอ้าวในน้ำเมาเนี่ยในตัวของเราเองเนี่ย ตอนนี้เป็นครอบครัวอบอุ่นแล้ว แถมยังขายของดีขึ้นด้วย
ดี
ได้กำไรมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว
สาธุ
รู้อย่างนี้ลูกทำมานานแล้ว <laughs> นี่นะ ประการบวชให้แต่สิ่งดีๆกับชีวิตของลูกขนาดนี้ ลูกจึงมาบวชอีกในรุ่นห้าแสนคนอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ
สา
สาธุจ้า และจะเตรียมใจใสๆรอบวชรุ่นหนึ่งล้านคนอีกด้วย
สา
สาธุเราเอาแน่นะจ๊ะล้านคนเนี่ย ตอนนี้ลำพึงก่อน
ครับผม
แต่ความจริงเอาแน่นะ
กรา
เออเนี่ย ขึ้นอยู่กับห้าแสนนี่นะ ห้าแสนเนี่ย ลูกตั้งใจว่าถ้าหลวงพ่อยังให้โอกาสลูกผู้หญิงบวช ลูกก็จะมาบวชให้ครบทุกโครงการไปเลยเจ้าค่ะ
สา
สาธุจ้า นี่เราต้องเริ่มสั่งสมเนคขมะ บารมีโดยการบวชอย่างนี้ไปก่อน อย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าบุญเราเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนสภาวะกาย จากกายที่เป็น ผู้หญิง ไปเป็นผู้ชาย มีเพศอันบริสุทธิ์นะจ๊ะ บุญที่เราสั่งสมเนคขมะบารมีหรือการบวชหรือประพฤติพรหมจรรย์ ทำแบบพรหมเนี่ย สั่งสมมากเข้ามาเข้าก็จะก่อตัว ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกาย นี่นะจ๊ะประกอบกายใหม่ เป็นกายผู้ชาย ที่มีเพศบริสุทธิ์ นี่จ้ะ และเราก็จะได้มีโอกาสบวชตอนนั้นแหละ แต่ที่ลูกได้ฝึกนั่งสมาธิมาแล้วในรุ่นหนึ่งแสนคน ทำให้ลูกรู้จักศูนย์กลางกาย แล้วก็เห็นความสว่างภายใน นี่ ความสว่างภายใน พอเข้าโครงการห้าแสน โลกจึงสามารถวางใจที่ศูนย์กลางกายได้อย่างง่าย
สาธุ
ๆเออแม้จบโครงการแล้วก็ตามแล้วจะให้รักษา ประสบการณ์ภายในไว้ให้ดี โดยการหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ขาดเลยไปแต่เพียงวันเดียวเหมือนกับเราไม่อาจจะขาดลมหายใจได้ อย่างนี้นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้ ศึกษาเรียนรู้ วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิชาสามนี่แหละ ซึ่งเราไม่ควรพลาดโอกาสในการศึกษาเรียนรู้ แต่สมัยพุทธกาลผู้ที่เป็นสตรี ยังตอนนั้นยังสามารถบวชได้อยู่ เป็นภิกษุณีหรือแม้บวชไม่ได้ก็เป็น มหาวาสิกา ก็เข้าถึงธรรมภายในแล้วก็สามารถศึกษาวิชาสามได้ อย่างน้อยวิชาหนึ่งวิชาสองก็ยังได้ นี่นะจ๊ะ วิชาที่หนึ่งก็คือการระลึกชาติหนหลังได้ เราควรจะได้รู้จักตัวของเราเองมากขึ้นไปทบทวนประวัติศาสตร์ชีวิตของเราเหมือนรีวายเทปชีวิตเนี่ย กรอหนัง ภาพยนตร์ส่วนตัวนี้กลับไปเนี่ย เรา ไม่ควรจะให้โอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่พลาดการศึกษาวิชานี้ นี่เลยจ้ะ และก็ไม่มีในคำสอนของเทวนิยมด้วย มีเฉพาะในพระพุทธศาสนานี่นี่จ้ะ วิชาที่สองเกี่ยวเรื่อง ภพภูมิกฎแห่งกรรมอะไรต่างๆ การเวียนว่ายตายเกิด ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างน้อยอย่างนี้เนี่ยนะจ๊ะ อย่างน้อยก็ได้สองในสามเนี่ย ซึ่งความสามารถ ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ในตัวของทุกๆคน ยกเว้นคนบ้า ซึ่งมีวิบากกรรมมาตัดรอนตรงนี้นะจ๊ะ ไม่อาจสามารถศึกษาเรียนรู้ได้นอกนั้นแล้วก็ถ้ายังดีๆอยู่ สามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้ เพราะว่าผู้รู้นั้นอยู่ภายในตัวของทุกๆคนในโลก ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามก็ล้วนมีทั้งหมด เหลืออย่างเดียวเดียวนะจ๊ะเรา ปล่อยไปให้ถึงตรงนั้นนะ ปล่อยใจ อย่างถูกหลักวิชา ไปทำลายเครื่องกั้นการเห็น ให้ได้ซะก่อน ที่ทำที่ ทำให้เราหลับตาแล้วมืด เครื่องกั้นการเห็นก็เรียกว่านิวรณ์นะจ๊ะนิวรณ์ทั้งห้า ด้วยวิธีที่ง่ายๆคือหยุดใจนิ่งเฉยๆเท่านั้นแหละ อย่างนี้นะ พอทำลายความมืดและความสว่างก็เกิดขึ้น ความสว่างภายในเกิดขึ้น เกิดจากตรงกลางตรงนั้นนะ การเห็นก็ตามมา ปัจจัยจะเคลื่อนเข้าไปสู่ตรงนั้น จะหล่อนตุ๊บ จึ๊กลงไปอย่างนี้นะ เข้าไปก็ขยาย โอ้ สนุกเลย นี่นะหัวหน้าชั้นอยากงี้บ้างไหมล่ะ
อย่า
เออนี่นะ <laughs> จึ๊กไปอย่างนี้เลยนะ เข้าไปถึงกายแห่งการตรัสรู้ธรรมคือพระธรรมกายในตัวนั่นแหละ ต้องไปถึงตรงนั้นต้องย่อนไว้ถึงเลย จึ๊ก ทีละกายทีละจึ๊ก จึ๊กไปเรื่อย ดีไหม
ดี
เพราะฉะนั้นให้ไปทำให้สม่ำเสมอ เราจะตายฟรีไปทำไมในเมื่อเรามีความสามารถที่จะถึงตรงนี้ได้ นี่จะ พยายามมาในกีดขวางกันนัก ยามตรึงใจเราเนี่ยไปติดกับกะโหลกกะลาเนี่ย ติดกับเรื่องภายนอก โดยความทะยานอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ติดโน่นติดนี่เห็นไหมจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเมื่อหยุดได้แล้วท่านก็สอนเรื่องหยุดต้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็หย่อนใจลงไปในตำแหน่ง แห่งอริยทรัพย์ ทรัพย์ซึ่งเป็นเครื่องปลื้มใจของพระอริยเจ้า ปลื้มทุกครั้งเลยพอหย่อนลงไปปลื้ม นี่นะจ๊ะ ยิ่งสว่างยิ่งปลื้ม และการเห็นก็จะเพิ่มขึ้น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  สิ่งที่หัวหน้าชั้นทำได้นะเนี่ย
สา
นี่นะ และทุกๆคนก็ทำได้ด้วย
สา
ยก